สิบนาฬิกาปากกัน พ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมตะวาก็ต้องมีฝนตกหนองตองนะ เพราะเขามาบอกว่าบะตกเนอตุลุงนี่หรอเออบะตกก็บะตก <laughs> ดาตะวาได้นั่งอู้นั่งจากับโยม เกี่ยวกับเรื่องเคยเทศธรรมมหาชาติกาอยังกา เวสสันดรนี่นะ เรื่องบุพนิมิตห้าประการ เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธเจ้าคือว่าตนบุญ ก่อนพระจะมาจุติ ลงมาปฏิสนธิ ในท้องในครรภ์ของแม่นั่นน่ะ บุพนิมิต มันปรากฏมีอะไรอย่างพ้อง คนแก่นี่ก็ถ้าจะมาลองภูมิละ <laughs> อันไปถามว่ามีอย่างพ้องเนี่ย แสดงว่าเพิ่งว่าอ่านมาเรียบร้อย จำมาเรียบร้อย ก็มีอย่างมาอู้ตุเจ้าก็เลยเอากรรมที่ตัวอ่านนั่นนะมาอู้มาจาก ตุเจ้าก็ได้ศึกษามาเมินละ ในธรรมก็ถึงบอกไว้ ตนบุญจะลงมาปฏิสนธินี่นะ แม้แต่พระนางผุสดีก็เช่นเดียวกัน ดอกไม้ติป สอง ผ้าภูษาที่ทรง ก็เศร้าหมอง ผ้าทิพย์เหมือนกันผ้าภูษา ที่มีกับหน่อพุทธังกุลนั่นนะตมบุญนั่นนะ เศร้าหมองนางผุสดีก็อย่างเงี้ย ผ้าที่ใส่ที่อย่างกับมัวหมองเศร้าหมอง สาม เหงื่อ ไหลออกจาก เขาแห่คือเสโทนั่นนะ มันไหล ออกมาจาก ที่เขาแห่หรือรักแร้ แล้วก็สาม ร่างกายนั้นปรากฏ ความชราออก อืมอันยังสีท่ามัวมองเศร้ามองหมดหน้าก็สีแก่ ผิวพรรณวรรณะก็หยาบกร้าน เป็นเช่นนั้น แล้วก็ห้า มีพระทัยหรือใจนั้นกระสัน เป็นทุกข์เรียกว่าทุลนทุลายกระวนกระวายนะ ผิดปกติอันนี้เป็นว่าบุพนิมิต ที่จะเกิดแก่ พระโพธิสัตว์เจ้าก่อนที่จะมา เอาปฏิสนธิ ในโลก หรือในท้องของพระนางพิมพาหรือยโสธรา แม้แต่นางผุสดีเนี่ย อันเป็นมเหสีของพระอินทร์ พระอินทร์ว่านางผุสดีเนี่ยจะต้องลงจากบนสวรรค์เนี่ย ไปเกิดในโลกมนุษย์ ก็ได้มองหันบุพนิมิตถึงห้าประการนั้นเกิดขึ้น แต่ว่า พระอินทร์นั้นเพิ่งก่อเอื้อปอนแก่นางผุสดี ปอนสิบประการนะปอนคือสิ่งอันล้ำเลิศปอนอันสิ่งที่ประเสริฐญาติโยม แต่ว่าได้โอ้เลยเถิดกับ โยมไปถึงปอนสิบประการ หนึ่งก็ได้เกิดในตระกูลมัทราช สองมีชื่อผุสดีดั้งเดิม <laughs> ญาติโยมทั้งหลายไปมีชื่องามก็ได้ไว้อำชาติ นะก็มาเกิดเป็นคนได้ ต้องเป็นคนที่ฮือตาน เป็นคนที่รักษาศีล บุญกินบุญธรรมบุญศีลบุญตานเนี่ย ก็จะนำชีวิตเอาได้มาเกิด เป็นมนุษย์อีกชาติหนึ่ง นะ แล้วก็ขอให้ได้ แต่งงานหรืออภิเษกสมรสกับพระชายเนี่ย ที่เป็นคนดีมีศีลมีธรรมเสมอกัน แล้วก็อีกข้อหนึ่ง ตาของมี ตาลูกดำเหมือนตาลูกเนื้อ มีคิ้วโก่ง ดุจจะดังคันศร นะ นอกจากนั้นเออผิวพรรณวรรณะเกลี้ยงอ่อนสุขุมาน และเวลาตะลงกำพระหรือมารลูกมารเต้าจะได้ปนแป้งออกมาเอิกเยอะเอิ้งเยิ่ง อีกอย่างหนึ่งก็ได้ลูก อันเป็นปัจจัยตนประเสริฐมักมือตาน ฐานะนมอย่าได้ย่อนได้ยานบเลิบเติบตาบบดก็เด้งแขนงัว ขอได้ปล่อยปล่อยนักโทษที่ถูกทัณฑกรรมที่จะถูกประหารชีวิต หรือพ้นจากการประหารชีวิต หรือเป็นอิสระ อันนี้คือปอน แต่ปอนนั้นญาติโยมที่เอาให้กันทุกวันนี้ จักสำเร็จผลขนาดไหนก็อยู่ที่ผู้นำ ไปประพฤติปฏิบัติ ในเมืองเฮาอย่างโลกวุฒินี่ ก็มีกำหนึ่งที่ว่ามีพระชพนะรังสีเกิดขึ้น นะชพนะรังสีเกิดขึ้น ในกายของพระพุทธเจ้านะ ชพนะรังสีนั้นน่ะ เดี๋ยวก็เนิกขึ้นก่อน อ๋อจำได้ มีสีนิลเขียวสด นะ มีสีขาว มีสีแดง มีสีเหลือง สีขาวสบาด สีประภัสสร หกสีด้วยกันนะ อันนี้พระชพนะรังสี ก็จะเกิดขึ้นจากร่างกายของพระพุทธเจ้า มี สีเขียวสดสีเหลืองสีแดงสีขาว สีขาวสบาดแล้วก็สีประภัสสร อันนี้ก็เป็นเรื่องสภะพันอสภะพนะรังสี ก็ได้โอ้ได้จากับพ่อออกคนนี้ เป็นเวลาเป่าสมควร เพิ่นก็ปิกปอก ลากลับ ไปบ้านไปจองเปิ้น ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย หรือเป็นคนปัจจุบันนี่นะ เพราะว่าเราทั้งหลายก็มีบุญละ มีบุญ อย่างน้อยเราได้มีศีล ได้มีการอุทาน เราจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่บาง ท่านบางคนนั้นอาจจะผสมประกอบ ตีนขาดมือขาดก็ดีตาบอดหูหนวกก็ดีเนาะ อันนั้นก็แล้วแต่กรรมแต่เวรของแต่ละบุคคลที่สร้างไว้ ในอดีตชาติ คือกรรมเนี่ยญาติโยมไผ่ๆก็ตึงหนีพ้นนะ ว่าเปิ้นว่าตัว เราทำกรรมไว้อย่างใดกรรมนั้นก็เป็นของเรา ทำกรรมดีก็ได้ดีทำกรรมชั่วก็ได้ชั่ว ฉะนั้นญาติโยมก็ลองเลือกทำเอาเลย เลือกทำเอา จะไปทางชั่วทางดำอีก ก็มันบดีก็ต้องบอกแล้วว่ามันบดี ฉะนั้นก็ละความชั่วแล้ว มาหาบุญหากุศล มาหามาสร้างคุณงามความดีทั้งกายทั้งวาจาทั้งด้านจิตใจ เราก็ต้องได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตายมาชาตินี้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคน ชาติต่อไปขอได้เกิดเป็นเทพบุตรเทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหมนี่แหละ ต้องมีธรรมะอยู่ในจิตในใจ ประการสำคัญมีหิริความละอาย ต่อความชั่วทุกชนิด เมื่อมีความอายแล้วก็มาทำความชั่ว ยกตัวอย่างเนาะ ฆ่าเปิ้นโอ้มันเป็นบาปเลยเอาก็มาทำละ ลักเปิ้นมันเป็นบาปเป็นกรรมเอาก็มาทำละ นอกใจผัวนอกใจเมียมันเป็นสิ่งบดีเอาก็หยุดเอียกิจุเปิ้นเอาก็หยุดเอีย ดื่มเหล้าเมาเหล้าถึงวันเสพติดถึงวันเอาก็หยุดเอียมันดี นี่แสดงว่าเอามีความละอาย เหมือนบางท่านบางคน เคยมาทำบุญสุนทานที่วัดไปปะขี้เหล้านั่งกินเหล้ากันเนี่ย พอเขาแล้วก็น่าสังเวชน่าละอายแต่หลวงพ่อแต่ มันเป็นกรรมเป็นเวรอย่างเขาไปล้ำไปเหลืออืมนั่นน่ะนั่นน่ะเนาะ เพราะเขามีความอายเหมือนกับโยม โยมนี่มีความอายเราหันปุ๊บก็ละอายละละอายแก่ใจเลยไปลงวงร่วมกับเขา ถ้าลงวงร่วมกับเขาแสดงว่าเอามีความอาย คนทั้งหลายฮ้องว่ามียังอาย <laughs> เงียบไปเลย อีนี่ไอ้นี่ โอตตัปปะมีความกลัวต่อบาป ข้อแรกอาย ข้อสองทำไปแล้ว ก็สำนึกบาปได้ว่าโอ้ตัวเองได้ทำผิดไปแล้ว ต่อไปจะไม่ยะบัทำมันซ้ำใหม่ ตั้งสัจจะอธิษฐานหรือแก่ตัวเอง ฉะนั้นพ่อออกแม่ออกญาติโยมท่านทั้งหลาย หนทางมันมีละทางชั่วกับทางดี โยมจะเดินเส้นทางใดก็สุดแต่เนอะ เอาละเวลาเป่าสมควรพี่น้องวัดป่าป้องโดยเกต เชียงใหม่พักกันเนอะคืนนี้ อายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่ โอกาสหน้าเจริญพร